อยู่ว่างๆไม่สนุกครับ เดี๋ยวหาอะไรทำกันดีกว่า ตรงนี้ก็ปลูกกล้วยนะครับ เมื่อก่อนเป็นที่ว่างสำหรับให้ เพื่อนๆจอดรถนะครับ แต่ว่า คิดว่าปลูกกล้วยน่าจะมีประโยชน์มากกว่า ใช่ไหมลูก อย่างน้อยก็ได้อะไรครับ
อย่างน้อยก็เอาไปขายได้
ฮะ
อย่างน้อยก็ได้ความร่มรื่น
ความร่มรื่น แล้วก็
เอาไปขายได้ด้วย
ขายได้ด้วย ฝากคนหนึ่งก็ได้ใช่ไหม ฝากใครก็ได้ โอเคนะครับ นี่ก็เลยปลูกกล้วยนะตรงนี้ แล้วก็
เปิดร้านคาราโอเกะ
นอกนั้นก็จะมี แก้วเจ้าจอมนะครับ แก้วเจ้าจอม
ปลูกบังกันเก่าเฮือนงามทุกต้น
ถมเต็มๆอย่าให้น้ำขังนะลูก หน้าฝนนี่ห้ามน้ำขัง เหยียบแน่นๆเหยียบแน่นๆ โอเค ส่วนนี้เขาปลูกแบบ
นี่
เอาต้นขึ้น
ต้นขึ้น
แต่แถวนั้นเอาปลูกแบบเอาหัวลงนะ
เอาฮากขึ้นบ่ มันก็ต้องตัดจำเด้
แม่นตัดจำ